อยากถามเรื่องการทำน้ำมนต์ครับหลวงตาพอดีมีลูกไม่สบายป่วยอยู่แล้วจะทำน้ำมนต์ให้ลูกดื่มต้องทำยังไงครับ
โอ้ยง่ายมากเลย หลวงตาอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านกินน้ำมนต์นะ
ครับ
ท่าน พระท่านนะที่ท่านอธิษฐานท่านก็ไปแช่ไว้ในโอ่งนะท่านกินทุกวันนะ
ครับ
คนที่เอาไปถวายน้ำท่านไม่กินนะที่กินน้ำมนต์ท่านนะ หลวงตาก็เอาตัวอย่างท่าน เวลากลับเราไปเอาน้ำมนต์ข้างในนะ ท่านกินแล้วให้ท่านอาบ ไม่ใช่ท่านไม่อาบให้ให้ท่านปฏิทิเป่าหัวเราก็ไปอาบเองไง
โอ้
ผ้าไงผ้าที่แจกไว้นะ
เอาไปทำได้เลยฮะ
เอาก็ หย่อนใส่น้ำสะอาดก็กินได้เลย
ต้องมีคำบริกรรมอธิษฐานอะไรไหม
ไม่มี อธิษฐานให้หายก็แล้วกัน หลวงตากินน้ำทุกวันนี้กินยังไงรู้เปล่า
ครับ
นะโมพุทธายะ พุทธพรหมปัญโยนะโมพุทธายะ กินพระพุทธเจ้าเข้าไป 4-5 องค์
เวลากินนะ
จริงเวลากินนี่แหละ กินน้ำทุกครั้งเนี่ย
แล้วกินกาแฟเงี้ยนะ
เหมือนกัน กินอะไรก็เหมือนกันเป็นน้ำเนี่ย กินพระพุทธเจ้าเข้าไป
แล้วเวลากินข้าวเงี้ยนะ
เหมือนกัน
นึก
แผ่แล้วก็กิน ทำไมอ่ะ ถ้าสวดไปด้วยก็เหมือนกินไปด้วย เคี้ยวก็กินไปด้วย
เท่ากับเราทำกรรมฐานได้แทบตลอด
ใช่
เวลานะ
ถูก ทำได้นะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวชินเอง
อย่างอาบน้ำนะฮะ
อาบน้ำก็ทำ อาบน้ำก็ทำ น้ำทิพย์ในโลกธาตุเนี่ย มาอยู่ที่น้ำเราเนี่ยนะ
ที่เราอาบเนี่ยนะ
ใช่ให้ผิวดีก็แล้วกัน
อ๋อ
ใครมองกับผิวเหมือนดังทองอะไรประมาณนี้ ผิวดี <laughs> ชีวิตอยู่กับบุญทุ
ทุกอย่างมันอยู่ที่เรานึกคิด
ถูก <laughs> มันอยู่ที่เราต่างหาก
มาเลยนะครับ ครับ
มันอยู่ที่ใคร ถ้าเราทำอย่างนี้ ชีวิตเรายุ่งกับใครได้ไหมเอา จะใส่รองเท้าก็ต้อง บางสกุลรองเท้าจะถอดก็สละโน่นนี่นั่นโอ้โหบุญตลอดทั้งตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงมันเป็นบุญตลอดอ่ะ
ครับ โอ้
ฟังเขาคุยก็ได้อยู่นะ
ครับ
แต่ก็เป็นบุญน่ะ
อืม